ข้าวหนึ่งคำ แลกกับการมีชีวิตต่อไปของใครคนหนึ่ง
ขี้เถ้าสีเทาโปรยเกาะหน้าต่างไม้เก่า เช้าที่เงียบงันไร้ชีวิตมือผอมของพี่ชาย ลูบรูปครอบครัวที่ไหม้เกรียมอย่างอาวรณ์ เสียงท้องน้องสาวร้องเบาๆ พี่ชายกัดริมฝีปากกลืนความกลัวลงไป ไหข้าวถูกคว่ำลงเหลือเพียงความว่างเปล่าและฝุ่นผง พี่ชายกุมมือน้อง รอพี่นะ พี่จะไปเอาข้าวมาให้ พร้อมรอยยิ้มฝืน ร่างพี่ชายหายไปในหมอกควัน ทิ้งบ้านเงียบงันไว้เบื้องหลัง เสียงเครื่องบินและระเบิดกรีดท้องฟ้าจนแผ่นดินสั่น พี่ชายหมอบหลังซากปูน เห็นผู้คนแย่งอาหารอย่างบ้าคลั่ง สร้อยเส้นสุดท้ายถูกยื่นออกไปเพื่อแลกข้าวสารด้วยมือสั่นเทา พี่ชายกอดถุงข้าวแน่อก วิ่งฝ่าไฟและซากตึก น้องสาวนั่งรอ มองแสงแดดลอดรูกระสุนอย่างเงียบงัน ประตูเปิดออก พี่ชายกลับมาเปื้อนฝุ่น แต่ดวงตามีหวัง พี่ชายก่อไฟเล็กๆด้วยเศษไม้ผุในความมืด น้ำในหม้อดินเดือดช้าๆ ควันขาวลอยขึ้นแทนคำสัญญา น้องสาวหลับตาสูดกลิ่นข้าวอ่อนๆที่กลบกลิ่นสงคราม พี่ชายตักข้าวให้น้องจนพูน เหลือน้ำข้าวใสในหม้อ พี่ชายแสร้งเคี้ยว พี่กินมาจนจุกแล้ว ทั้งที่ไม่ได้กิน แสงเทียนส่องรอยยิ้มเด็กสองคนท่ามกลางคืนมืด หม้อถูกเปิดอีกครั้ง เหลือข้าวเพียงหนึ่งคำ พี่ชายวางข้าวคำนั้นลงในชามของน้องอย่างแผ่วเบา ร่างพี่ชายนอนขด พลังชีวิตค่อยๆดับลง อ้อมกอดสุดท้ายโอบน้องไว้แน่น แทนคำลา เช้าวันใหม่ น้องพบข้าวหนึ่งคำในชาม แต่พี่ไม่ตื่นอีกแล้ว น้องกินข้าวคำนั้นพร้อมน้ำตา หนูจะอยู่ต่อไปเพื่อพี่
สงครามไม่ได้พรากแค่ชีวิต แต่มันบังคับให้คนธรรมดาต้องเลือกในสิ่งที่ไม่ควรมีใครต้องเลือก